สวัสดีลูกค้าวันนี้มารีวิวตัวคอนโดกับอนนา่าติโก้แล้วก็เอฟเอคสองด้วยคอนโดโค้งตัวนี้ด้วยคอนโดแจกเล่าตัวนี้แมนเล่าที่แค่ฮ่องกงด้วยเงาห้าสิบเซนเกียบสิเกียบซิเด,ด้อกล้อง Discovery ดิสคั v เ r อรี่ด้อปั๊บเก็นขึ้นได้ตัวนี้ตันี้แมนอนณา ติโก้สองพันสองตัวนี้นะสิบเกียร์เรากับเราที่แค่ห้องโถงด้วยกันเด้ย่ยาวห้าสิบเซนทางเป็นทางอาลูเด้รุ่นนี้ fx แค่สองสองพันสองคือกันเนี่ยตัวนี้เกียร์กับทางกล้องค้อกันลูกค้าคนใดที่ต้องการ สั่งซื้อน้ำได้เล้วสนใจนะ